พบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้ Yokk Studio Channel จะมานำเสนอเมนูกับแกล้มง่ายๆนะคะ หอยแครงลวกน้ำจิ้มซีฟู้ดถั่วนั่นเองค่ะ เริ่มแรกนะคะทุกคนโขลกถั่วตัดนะคะ ก็ บี้บี้บี้มันก่อนนะคะ แล้วก็โขลกไปค่ะ ให้ละเอียดนะ ไม่ต้องละเอียดค่ะ หยาบๆก็พอค่ะ <laughs> มาเลยค่ะ เตรียมส่วนผสมน้ำจิ้มซีฟู้ดนะ ที่แตกต่างจากน้ำจิ้มซีฟู้ดเอ่อทั่วไปก็คือวันนี้เราใส่ถั่วตัดค่ะ โอเค นำส่วนผสมลงถ้วยนะ พริกขี้หนูกระเทียมรากผักชีนะ ตามด้วยน้ำปลานะคะ สี่ช้อนโต๊ะนะ จะบอกว่าปริมาณน้ำปลากับมะนาวมันควรจะเท่ากันนะ ถ้าใส่น้ำปลาสี่ช้อนโต๊ะ มะนาวก็ควรจะสี่ช้อนโต๊ะด้วยนะ
ไม่น่าพอนะ
อืม
เยอะนะ
พอแล้ว
อะไร
ต่อไปก็คือน้ำมะนาวนะ อย่างที่บอกไว้ว่าสี่ต่อสี่นะทุกคน น้ำปลาสี่มะนาวก็ต้องสี่นะคะ นี่ ต่อไปเราก็จะใส่น้ำตาลนะคะ น้ำตาลปี๊บน้ำตาลมะพร้าวน้ำตาลโตนดอร่อยทั้งนั้นค่ะ
อะไรนะ
แต่ว่าวันนี้เราใส่น้ำตาลทรายค่ะ เพราะว่าเราไม่มีค่ะหมด อืม ถ้าใส่ก็จะดีมาก แล้วก็ใส่น้ำซุปลงไปนะ น้ำซุป จะได้มีน้ำขลุกขลิกหน่อยได้จิ้มนะ
อืม อร่อยนะ
ตามด้วยถั่วที่เราโขลกไว้ก่อนหน้านี้นะคะ นี่ เชฟนี่ import มาจากอเมริกาเลยนะคะ อืม ดูทะมัดทะแมงค่ะ ชิมก่อน
Okay.
ชิมแล้วชิมอีก ชิมให้แน่ใจ เอาต่อไปโรยผักชีค่ะ อืม โอ้ยน่ากินมากเลย ขอกลืนน้ำลายแป๊บหนึ่งนะคะ น้ำเดือดแล้วนะคะ ใส่หอยลงไปค่ะ
กะปิ
นับหนึ่งถึงสามสิบนะคะ
เก้า
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้าสิบหกสิบเจ็ด
เพราะไม่มีคนแบบ
สิบแปด สิบเก้ายี่สิบ
เรื่อยๆ
ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบ เห็นไหม ตักพอดีเลย สามสิบ วินาที หอยจ้าหอย หอยแครงหอยแมงภู่ ทางนี้เลยจ้า หอยสวย หอยแดง หอยแครงมาแล้วจ้า โอ้ น่าทานมาก สมุนไพร
เนี่ยฮอต
อืม สวยมากเลย
มา
มนุษย์หอย
ชิมดิ
เอา ตบน้ำจิ้มไปเลย มาวันนี้ขอลาไปก่อนเจอกันคลิปหน้ากดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ